หนูเอาโทรศัพท์ใส่ในนี้หน่อยนะ แล้วไปเปลี่ยนเสื้อหนาว
ไลฟ์สด
เย็น
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับ อาจจะได้แค่เพลงสองเพลงเพราะว่าเดี๋ยว ไปกินข้าวแล้วนะฮะ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมอยู่เสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันแต่เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมแต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่มีคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรัก การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ มาว่าเหมือนไม่มีโอกาส มาว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันแต่เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมแต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันแต่เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม ถ้าสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไป ก่อน มั่วบ้างอะไรบ้าง ไปกินข้าวแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จ เพลงอะไรดีอะ น้ำไหมต้องกินละ อยากฟังเพลงอะไรครับ พูดเหมือนเล่นเก่งมาก เพลงอะไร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  ครับ คิดถึงทุกคนครับ แค่นี้ก็สุขใจแหม ชอบเพลงนี้มากนะครับเป็นเพลงใหม่ของ พี่ๆค็อกเทลนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เล่นได้เปล่า เดี๋ยวไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวละแล้วเดี๋ยวกลับมาอาจจะ ต่อได้อยู่ เสียงจ๋ามาแล้วครับ <coughs> ทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็จะได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มาทำอะไรก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้ ถามฟ้าสักครั้ง เหตุใดจึงทำให้อยากเย็นขนาดนั้นกำหนดเราให้คู่กัน แต่ยายกลับทำให้สองเราห่างไกล ฟ้าก็มีเหตุผล อยากให้เราได้ลองเรียนรู้ ขอบฟ้า เปลี่ยนผันสวรรค์แกล้งเราให้ไกลกันกีดกันเราสองให้ต้องห่างไกลกีดกันหัวใจให้ไม่ใกล้กันแต่เธอรู้ไหมแต่ฉัน ไม่กลัวเพราะฉันมีเธอเสมอข้างในใจฉันคิดถึงที่ไรแค่นี้ก็เป็นสุขใจ ฟ้าคงมีเหตุผล อยากให้ลองค้นใจอยากให้เราได้ลองมองดูอยู่ใกล้กันคงไม่รู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน ขอฟ้า เปลี่ยนผันสวรรค์กลางเราให้ไกลกันกีดกันเราสองให้ต้องห่างไกลกีดกันหัวใจให้ไม่ใกล้กันแต่เธอรู้ไหมแต่ฉัน ไม่กลัวเพราะฉันมีเธอเสมอข้างในใจฉันคิดถึงที่ไรแค่นี้ก็เป็นสุขใจ ขอฟ้า กรีดร้องสุดท้องทะเลกีดขวางเส้นทางใจสุดขอบปลายฟ้าไกลจนลับตาผู้พาจะกันเราไว้แต่เธอรู้ไหมแต่ฉัน ไม่กลัวเพราะฉันมีเธอเสมอข้างในใจฉั นคิดถึงที่ไรแค่นี้ก็เป็นสุขใจ ขอบคุณครับครบยังฮะ
ยัง
เอายังครับ ได้อีกเพลงครับ
รู้ยังรู้ยัง
รู้ยังร้องไงครับ
ก็ที่ร้องเมื่อกี้ที่จะร้องเมื่อกี้อ่ะ
เพลงอะไรครับ โอ้ยไลฟ์เวลานี้มันคนเยอะดีเหมือนกันนะ มีใครเฝ้ามองโหสูงเลยอะ รู้ยัง ไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจให้เจอ ไม่ใช่ละ
ใช่อะไรใช่ เผือกกับน้ำกับพี่จีนกับ
เล่นไม่ได้ครับเป็นเพลง คอร์ดยากไป ทำได้เพียงโอเค งี้คุยกันรู้เรื่อง ทำได้เพียงนะครับ ชอบมากเพลงนี้ 25 hour เพลงนี้นะครับ มอบไปกับคนที่ อกหักนะครับ นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่ายเมื่อวันเวลา ที่เคยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ยอมอยู่กับความจริง แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ อยู่กับเวลา ที่มันยังหมุนให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจและ ยังเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ เสียงแหบนะครับ ยังป่วยๆอยู่ สะดุดได้ไงอะ ขอเพลงสดใสสดใสหน่อย สดใสรุ่งโพธิ์ทองเพลงอะไรบ้างพ่อ
เพลงรักน้องพร
<coughs> รักน้องพรด้วยเล่นมุกตาม <coughs> ขอบคุณนะครับ เพลงอะไรครับแพ้ใจ ใครสักคนหนึ่งรอใครสักคน ที่จะมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่รออยู่ ยังไม่ได้พบกัน แต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย ยังสุขใจ พร้อมจะรอ อยู่แห่งใดบอกเธอได้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันก็คงได้เจอจะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ค้างไว้ครึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวมาต่อที่สักวันคงได้เจอนะครับผม เอาไปกินข้าวละ โอเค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 
แต่เขาไม่ใช่ภาระนะเอาจริงๆอะ
พี่โตนะฮะตอนนี้หลายคนสงสัยว่า พี่โตไปประกวดไปแข่งใช่ รายการ The Masked Singer นะครับ ผมก็สงสัยเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับพี่โตมานานมากผูกพันมากับละครเวทีนะลมหายใจ ก็เลยรู้สึกว่า เสียงแรกที่ออกมาได้ยินเนี่ยคือแบบ พี่โตเลยอะ เพราะว่าเขาจะมีการออกเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์เขานะแต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่าเป็นพี่แดนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าพี่แดนก็มีความ พอมาฟังอีกทีหนึ่งอะแล้วก็คิดเสียงพี่แดนอะนึกหน้าพี่แดนตามอะแล้วแบบเออว่ะ มันก็มีเนื้อเสียงบางอย่างที่แบบ พี่แดนอะนะครับ แต่ก็ต้องไปลุ้นหรอกครับว่าจะเป็น ใครนะฮะ แต่ว่าเผลออาจจะไม่ใช่สองคนนี้ก็ได้นะ พวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะหน้าแหกกันอยู่ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ต่อนะฮะร้องเพลง วันนี้อารมณ์ดีมาก
ได้ไหมเนี่ย
ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไลฟ์ต่อ
เออ